อ่าเทมเปิลวันนี้มาทำอะไรกันครับ พ่อครับ เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยวันนี้มาทำอะไร อ่าวันนี้ไปส่งเอกสารพี่ที่หอ work from home แล้วก็เลย พาโมโม่ติดรถมาเดินเล่นด้วย นี่เป็นการออกนอกบ้านครั้งแรกของพี่โมโม่ แต่โมโม่โมโม่เป็นแมวที่แบบติดคนมากค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเขาจะไม่ ไม่วิ่งหนีเตลิดอะยกเว้นไม่ตกใจ โอ้โหโมโม่หาถ้ำของตัวเองเหรอลูก <laughs> โมโม่สำรวจโลกแล้ว โมโม่เป็นไงบ้างเที่ยวนอกบ้านครั้งแรก โอ้โหสุดยอดเลย ไม่เคยเจอ ต้นไม้อย่างนี้มาก่อน โอ้โห โมโม่ไม่เคยเที่ยว พาพาโอ้นี่นี่เทปโป้ ไม่ต้องกลัวโมโม่อยู่ด้วยกัน นั่นเทปโป้ เทปโป้นี่ก็ไม่ได้ออกมา วิ่งเล่นข้างนอกนานแล้วค่ะ น่าจะเป็นเดือนได้แล้วมั้ง โมโม่แม่แมว มานี่มานี่ โมโม่มันกลัวมันเลยมุดอยู่ใต้ท้องรถ ถ่ายกันต่อ นี่พาโมโม่ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ปกติอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นแห้งๆเนาะเขาเหมือนลอกคลองไว้ แล้วช่วงนี้น้ำฝนมันตกค่ะ น้ำมันก็เลยท่วม อืม ยาวเลย โมโม ระวังตกนะลูก โมโมสำรวจโลกแหละ โประวังไม่ไป ไม่ไป เดี๋ยวโมโมมาเอง เรียกเดี๋ยวโมโมมาสไปเดอร์แมนโป เออค่อยๆลงค่อยๆลง เตี้ยๆไม่หันไปมองลูก มองเดี๋ยวกลัว เออ เตี้ยๆเลย ลงเตี้ยๆ โอเค เก่งมากสไปเดอร์แมนโป เออ เก่งมาก เก่งมาก สไปเดอร์แมนโป ถึงยังชูมือเลย เย้ อาตาแม่ลงมั่งแล้วนะ